วันนี้มารีวิวโรงแรมที่เราพักในเกาหลีกัน เราพักโรงแรมเมอร์เคียว อยู่ตรงสถานีฮงแดเลย ออกจากทางออก9ก็ถึงเลยนะ โรงแรมเขาจะเข้าได้สองทางนะ จะเข้าทางด้านหน้าโรงแรมหรือทางด้านหลังก็ได้ อันนี้คือทางด้านหน้าจะเป็นร้านขายเสื้อร้านนี้ เราก็เดินเข้าไปในร้านแล้วก็ทะลุไปตรงลิฟต์ได้เลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นทางเข้าด้านหลังโรงแรม ซึ่งถ้ามาจากทางออก9เมื่อกี้เลี้ยวเข้าซอย เจอร้านอีทูดี้เลี้ยวขวาก็คือถึงเลย พอเข้ามาก็จะเจอลิฟต์แบบนี้ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นล็อบบี้ก่อนนะ เพราะเราต้องไปเปลี่ยนลิฟต์ตรงชั้นล็อบบี้เพื่อที่จะขึ้นไปห้องพักด้านบนนะ เหมือนเขาจะใช้ลิฟต์คนละตัวกัน พอลิฟต์ที่ขึ้นห้องพักอ่ะ เหมือนเขาจะล็อกเอาไว้สำหรับแขกเท่านั้น พอเรากดลิฟต์เข้าไปเราต้องสแกนบัตรห้องพักเรา แล้วก็กดชั้นที่เราพัก พอเข้ามาด้านในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ อ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกอยู่ด้านนอก ซึ่งกระจกใหญ่มาก เราชอบที่นี่นะ คือห้องอาบน้ำกับห้องส้วม แยกกันเป็นคนละห้องเลย ก็คือสามารถใช้พร้อมกันได้อะแล้วเตียงที่นี่ก็คือใหญ่มาก แต่หมอนก็คือนิ่มไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนนอน